โยโย่สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วครับแต่นี้เป็นการฟาร์มเด็ก 4 ตัวที่เร็วที่สุดนะครับผม ฟาร์มบี้นะครับผมทำไมถึงเร็วที่สุดนะครับ ก็เพราะเราใช้เจฟครับผม เจฟจะ cooldown skill นะครับ 70 วิทั้ง 2 skill นะครับผม แล้วก็มันก็ตีแรงมากด้วย อย่างถ้าแอนิเมชันเร็วสุดก็เอเรียลนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู แอนิเมชันเร็วสุดในเซิร์ฟเอเชียเราเนี่ย ก็คือเอเรียลนะครับผม แต่มัน cooldown skill 80 วิกับ 110 วินะครับ แล้วมันก็ตีแรงไม่มากพอนะครับผม มันติดสถานะด้วยอ่ะ มันก็เลยแบบบางทีมันฆ่าไม่ตายอ่ะ ก็เลยใช้เจฟดีกว่านะครับผม เจฟมัน 70 วินะครับ แล้วก็ skill แรงไม่ติดสถานะนะครับผม อย่างตัวอื่นอย่างเงี้ยมันก็แอนิเมชันมันช้ากว่าเจฟนะครับผม แถม skill cooldown ก็ แบบเจฟมันน้อยกว่าคนอื่น 10 วิอ่ะ ก็ไปดู skill กันนะครับผม นี่ครับ จะตั้งไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ตั้งหัวเป็นสายโจมตีนะครับผม กายภาพ เพื่อให้เจฟตีแรงที่สุดนะครับผม ใครมีเจฟ 40 ก็สบายเลย แล้วก็ตั้ง auto skill ไว้อย่างนี้นะครับผม ใช้ skill ทะลุ buff ก่อนนะครับ เพราะแรงกว่า แล้วก็ใช้เนี่ย 2 skill แล้วก็ skill 3ครับผม นี่ครับ ตามนี้แหละครับ เอาละครับ ปล่อยอัตโนมัตินะครับ ฟาร์มบี้ครับ เร็วที่สุดในเกมครับผม ของเซิร์ฟเอเชียนะครับผม เด็ก 4 นะครับผม ก็มีบางครั้งก็ตายมั่งนะ ส่วนมาก เราต้องเน้นไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามตอบโต้เรานะครับผม ก็คือลดอัตราตอบโต้ฝ่ายตรงข้าม 40% นะครับ ใน passive skill นะครับผม มันมี 2 ช่องอ่ะที่ลดอย่างละ 20 นะครับ ก็กดไปเลย เนี่ยครับผมแชปยึบเรียบร้อย ได้เวลาเจฟแล้วครับ ตูม เนี่ยครับ ถ้าตัวอื่นอ่ะ เวลา cooldown skill อ่ะ มันจะเพิ่มไปอีก 10 วินะครับผม แต่เจฟมันเหลือ 9 วิ 7 วิแล้วเนี่ย คนอื่นจะเป็น 17 18 วิอะไรประมาณนี้ครับ โอ้ ตอนนี้ดวงดีแล้วเนี่ย ได้ท่าครับผม เนี่ยครับ skill วนมันจะแรงกว่าเพราะมันทะลุ buff ครับ ไอ้พวกนี้มันจะติด buff ลด damage ให้ตัวเองนะครับผม skill ทะลุ buff จะแรงกว่านะครับผม เนี่ยครับ ใช้เวลาแค่ 55 วิเองครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ ไม่เกินนาที 5 วิครับ 55 วิถึงนาที 5 วิอ่ะนะฟาร์มไปเรื่อยครับ โอ้ยเน็ตผมหลุดเลย ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ